Pick a card ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ก่อนไปฟังนะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะน้อมรับพลังงานดีๆกันเอาไว้นะคะ ขอให้คุณนั้นตั้งจิตอธิษฐานนะคะ3ใบนี้นะคะเลือกเพียง1ใบเท่านั้นนะคะ ขอให้คุณนั้นโชคดีค่ะ ขอให้นะคะพระแม่นั้นประทานพรคุณนะคะ ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ ที่คุณได้เจอคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีค่ะ มาดูกันนะคะ วันนี้นะคะนี่คือนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3นะคะ มาดูกองที่1กันก่อน โอ้โห ใครที่เลือกกองนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ชีวิตของคุณนั้นนะอุดมสมบูรณ์นะคะ แสนสุขนะคะ ไม่มีคำว่านะขัดสนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณนะคะปรารถนานะไม่ว่าเรื่องเงินก็ดีเรื่องความรักก็ดีนะคะ ให้นะสร้างบุญนะกุศลนะคะ ซึ่งบุญกุศลอย่าลืมนะคะ คุณยิ่งให้คุณยิ่งได้ เพราะฉะนั้นนะ ให้เรานะหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนั่นเองนะคะ แล้วจะทำให้ฝันของคุณนะที่ปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้รับมันจริงๆและเร็วขึ้นนะคะ นี่นะคะ ใครเลือกใบนี้โชคดีมากๆนะคะ ต่อมามาดูกองที่2กันนะคะ กองที่2นะคะ วันนี้นะพระแม่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เป็นเรื่องของนะคะ วันนี้ใครนะคะ ปรารถนานะคะในเรื่องของเขาเรียกว่านะคะเป็นความนะ กำลังแบบคิดนะถึงแบบอยากเจอนะคะคนรักนั่นเองนะคะสำหรับใบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งนี้นะเปรียบประดักเขาเรียกว่านะคะเหมือนพรหมลิขิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะกำลังมองหาคนรักนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะจงส่งแสงส่งประกายชายของคุณออกไปนะคะ ว่าเราปรารถนาที่อยากจะเจอคนรักนะคะ แล้วคุณจะนะสมหวังนะคะ เปรียบประดุจเหมือนกำไลทองที่คุณนะคะมีอยู่นี่เลยนะคะ เปล่งประกายออกไปนะคะ นี่คือใบที่กองที่2นั่นเองนะคะ กองที่3นะคะมาดูกัน วันนี้นะใครเลือกกองนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ใครรอความสำเร็จอยู่บ้างนะคะ เห็นไหมนี่นะเรื่องของความสำเร็จนั้นนะ การที่คุณจะได้มานะต้องใช้เขาเรียกว่าสติปัญญานะคะ ในการที่จะเร่งสร้างนะคะ แล้วก็ลงมือทำนะทำให้ผลลัพธ์ของคุณนั้นไปสู่เส้นชัยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะใครเลือกใบนี้ความสำเร็จนะเป็นของคุณค่ะนะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะนี่เลยนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3นะคะขอให้ใครก็ตามที่เจอคลิปนี้ขอองค์แม่นั้นประทานพรคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ